คนแรก The Face Shop
ของประเทศไทยครับผม
ของประเทศไทยโอ้โห
ใช่
สี่คำนี้ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
ครับ
ตื่นเต้นแรกคือ Face Shop แล้วก็
เรารู้จักดีอยู่แล้ว The Face Shop ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นที่สองคือหลังจากได้คุยกับทีมงาน
ครับ
กับพี่แอมกับพี่เอ็มนะคะ
ครับ
คุยถึงคอนเซปต์ไอเดียที่จะเกิดขึ้นในTVC แล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากอ่ะ มันแบบคือออกมาแล้วจะมีภาพเป็นภาพดึงภาพความกวนๆน่ารักสนุกสนุกซนๆของเราออกมาแล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราอยากร่วมงานมากๆ
ครับผม
อยากทำงานรอวันที่จะได้ไปถ่ายทำแล้วก็รอวันที่จะได้on air ด้วยค่ะ
แล้ววันถ่ายทำสนุกไหม
สนุกค่ะ ได้ทำอะไรหลายอย่างมากเลยค่ะ ทั้งกระโดด
ที่เรา
เดี๋ยวครับพี่จุ้ยผมยังไม่ถามพี่ครับพี่อยู่เฉยๆครับผมไม่ได้คุยกับพี่ครับผมครับเชิญ
ก็ ที่เรา
พุ่งออกมาจากพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรหลายอย่างมากค่ะวันนั้นก็
แต้วต่อครับครับ ครับ ครับ
มีหมอนวดมีอะไรแล้ว <laughs> หลายอย่าง
พี่จุ้ยยังไม่คุยครับเอาไมค์ลงครับเอาไมค์ลงครับครับสนุกเนาะสนุกเนาะ
แต่ว่าสนุกมากสนุกมากค่ะ
โอเคอ่ะตาพี่แล้วครับ
โอเคครับจริงๆจริงๆต้องบอกว่าวันนั้นผู้บริหารเราก็เต็มที่คือไปนั่งดูทุกซีนที่คุณแต้วถ่ายเลยก็ว่าได้
โอเค ล้อเล่นล้อเล่น ครับ ครับ ก็คืออยู่ตั้งแต่แรกยันจบเลย
ถูกต้องครับซึ่ง
ครับ
บางอย่างเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเราไม่คาดหวังว่าคุณแต้วจะสามารถทำได้
ครับ
คุณแต้วก็ยอมทำให้เรา
เช่น
เช่น กระโดดออกมาจากพุ่มไม้อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
เหรอน้องทำเหรอ
เห็นยังเห็น
เห็นแล้วเมื่อกี้
คือต้องบอกว่าคุณแต้วเต็มที่มากจริงๆสำหรับงานนี้ครับผม
ครับ โอเค